ครับผมพันโทประยุทธ์ระพีทัศนพงศ์ครับ กับผมพันโทประยุทธ์ระพีทัศนพงศ์ เกิดเมื่อวันที่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า เป็นคนอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ครับได้เข้ากองประจำการ เป็นทหารกองประจำการ ในผลัดที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สังกัดกองพันทหารราบที่ห้า กรมทหารราบที่สี่ ค่ายวชิระประการอำเภอเมืองจังหวัดตาก จากนั้นก็ไปสอบ เข้าโรงเรียนนายสิบ ทหารบก เหล่าทหารม้ารุ่นที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ใช้เวลาเรียนศึกษาหนึ่งปี ที่โรงเรียนทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี หลังจากเรียนจบก็ได้บรรจุ เข้าทำงานที่ กองพันทหารม้าที่ สิบห้า กรมทหารม้าที่สอง อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ก็อยู่กองพันทหารม้าที่ สิบห้า มาตลอด เติบโตที่ กองพันทหารม้านะครับ ประมาณอยู่ประมาณได้ประมาณ สามสิบ กว่าปีครับจนติดยศยศเป็นร้อยเอก แล้วจึงปรับย้ายมาที่ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด อัตราพันตรี รับราชการอยู่ที่นี่ จนเกษียณอายุราชการ สัญญาบัตรยศได้เป็นพันโท กับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติ ที่ได้ร่วมงานกับผู้บังคับบัญชาและเพื่อน พี่น้องกำลังพลทุกท่าน รวมถึงคอยสนับสนุนกับผมมาตลอด อาชีพ ราชการทหาร รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน ถึงแม้ว่ากระผมได้เกษียณ อายุราชการไปแล้ว กระผมก็ยังมีจิตวิญญาณของความเป็นทหาร ที่พร้อมรับใช้และช่วยเหลือสังคม ในฐานะประชาชนคนหนึ่งครับ